บริษัทบ้านหมอนะครับประเทศไทยจำกัดในพื้นที่จังหวัดลำปาง ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการประกอบนะครับ เวทีครับขอเชิญหัวทีม
สิ่งที่เราสร้าง สิ่งที่มุ่งหวัง คืนให้กับสังคม รอยยิ้มที่มีสุข รอยยิ้มของทุกคน คือความสุขที่
แห่งเมืองและอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
รู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆและรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน